ฮอตสตาร์ บ้านก็คือมันเหลืออีกนิดหน่อยก็จะเสร็จแล้ว แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้หอมก็จะปิดไว้ก่อนว่าไม่ให้ช่างเข้า เพราะว่าช่วงนั้นกระแสโควิดมันค่อนข้างรุนแรงแล้วเราก็ ยังไม่แน่ใจเรื่องการรับมือของเมืองไทยว่าจะได้มากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้พอยอดตัวเลขมันลดลงแล้ว เราคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะให้ช่างมาปิดงานให้จบอะค่ะ ไม่เยอะละ
อันนี้ช่างไม่ได้หนีหาย
ไม่หนีไม่หนีเพราะว่ายังไม่จ่ายงวดสุดท้าย แต่ว่าช่างก็คือเขาก็ไปทำไซต์อื่นก่อนเพราะว่าเราบอกให้เบรกของเราไปก่อนค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่บ้านเราเรียบร้อย
ใช่เข้าไปอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะปลายปีที่แล้ว
เดี๋ยวบ้านให้โชคด้วย
เออดีใจ คือตอนแรกที่เข้าไปรู้สึกว่าบ้านแบบบ้านหลังนี้จะโอเคกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาอะไรมาเรื่อยๆเนาะเรื่องงานก็คือต้องช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ พอ หลับแหละแล้วก็ฝัน เห็นเลขเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เต็มๆก็เลยซื้อ
ฝันที่ไปที่
คือฝันเละเทะไปก่อน เลืไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญมากก็ฝันเรื่อยๆเปื่อยไปแล้วก็แต่ว่าตอนท้ายเนี่ยมันเห็นเป็นตัวเลขเลยเขาก็ให้มาเลยว่า22อะไรอย่างเงี้ยแต่คือหอมเดาว่าหอมอะคุยเรื่องสระน้ำกับเพชรจ้าแล้วก็เลยเก็บมาฝัน เออแล้วก็พอฝันเรื่องเพชรจ้าเสร็จอะแต่มันเป็นฝันแบบเละเทะอะเออเราก็ไม่ได้ซีเรียสหรือจดจำอะไรมาก ก็หลังจากความฝันเหมือนปิดความฝันเป็นเลขเห็นเป็นเลขเลย22แล้วก็บังเอิญว่าเหมือน เห็นคนอ่ะเขาปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่อ่ะเขานั่งอยู่ตรงหน้า ร้านสะดวกซื้อแบบแล้วอากาศมันร้อนเราก็เลย มี22ไหมเออมีกี่ใบเอาไหมหมดเลยแล้วคือเราอยากช่วยเขา ก็เลยได้มามีทั้งหมด4ใบ ฮอตสตาร์